ปลานิลตัวยังใหญ่เลย
ไหน
นี่ตัวใหญ่นะ ตัว2 โลแล้ว
เหมือนน้ำมันใสไหม
ปลานิลด่าง น้ำมันลึกไง
น้ำมันเยอะใช่ไหม
ตัวโลปลานิลแก
พ่อยังไม่ได้หว่านใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีอันตัวเล็กๆนั่นปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ก็มีลูกปลาเต็มเลย
มันเพิ่งมาปล่อยเพิ่งมาอะไรด้วย
หรือว่ามันไอ้นี่มันมาเองเหรอมันธรรมชาติ
ไม่มันก็ลูกเพราะว่าไม่ได้
หรือว่ามันออกลูก
ใช่ ปลาออกลูกทีนึงเป็นพันๆตัวแล้วมั้ง ปลานิลด่าง
ปล่อยใจลอยไปกับฟ้าให้เวลาเดินช้าลงหน่อยเป็นไร มีแค่เสียงของคลื่นที่ซัดมาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องแค่ใคร ให้สายลมช่วยพัดพาความเศร้าที่เราเคยแบกเอาไว้ให้ธรรมชาติช่วยกล่อมเบาๆแค่วันนี้ที่ใจได้พักผ่อน เอ๊ะ